ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ
ไม่ต้องกลัวไปเที่ยว
อะไรนะ
ไม่ต้องกลัวไปเที่ยวไปเลย
ไม่ต้องกลัวอะไรนะ พี่ริวอย่าวิ่งสวนเลนลูก ไปตามเลน เดี๋ยวชนเขา พี่ริวมาทางนี้ This way ทางนี้ เออ ไป เออ ทางนู้นไปไม่ได้ สวนเลน เขากำลังวิ่งมา เราต้องวิ่งไปตามเลนลูก นี่ไงก็ไปทางนี้ ไปทางอาแก้วเนี่ย ไป ไป เดี๋ยวชนกัน Let's go. เป็นไรครับ สตันอะไรครับ อ้าว ไปเอาอะไรครับ พี่ริว แล้วพี่ริวจะได้ออกกำลังกายไหม วิ่งได้แป๊บหนึ่งชมทุ่งชมหญ้าอยู่เนี่ยลูก
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
จะไปฝั่งนู้นเหรอ จะไปว่ายน้ำเหรอ อันนี้ไม่ใช่สระว่ายน้ำที่อาแก้วจะพาหนูมาเล่นนะแบบเนี้ย เจอปลิงอะลูกแบบเนี้ย
เป็นบ่อลูก
อาแก้วจะพาไปเล่นที่สระว่ายน้ำ แต่รอโควิดหมดก่อน ไป อาโซโดนลอบทำร้าย โดนกระสุนอาแก้ว โอ้ย อาแก้ว ถ้าอาแก้วโหนไม้มันจะพังลงมาไหม หนึ่ง สอง โอ้โห
สองมือ เกาะสองมือ
เกาะสองมือ เย้
จับไว้นะ จับไว้ จับไว้
เกาะเหมือนอาโซ เก่งมาก ฮึบ เออ
เป็นไง เป็นไง แจ๋วอะ
เอ้ย แม่ตัดต่อให้ วืบ โอ้โห โอเค ถ้างั้นเรามาดูเบื้องหลังกันนิดนึง อุ้ย
ไป
เย้ บายบายแม่หน่อย พี่ริวบายบายแม่เก๋ก่อน เออ